อิงตามการรายงานย่อของพระเกตำรวจสกัดกันและตา้านยาเสพติดปสแขวงบ่อกแก้วในครั้งวันที่12พ2นี้เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำจุดกดก้าน้ำเกลงเมืองต้นเพิ่งแขวงบ่อกแก้วได้กวดพาหนะตามปกติจนถึงเวลาประมาณ19.00นได้พบรถกระบะยี่ห้อไดฮันสีขาวบบมีปลายทะเบียนแล่นมาแต่ทางเมืองต้นเพิ่งมีผู้ขับขี่มานำสองคนเป็นเพศชายทางเจ้าหน้าที่จึงได้รัดรถคันดังกล่าว เพื่อกดกา ผู้ขับขี่ก็ได้จอดรถทั้งสองคนก็ได้ลงจากรถแล้วผู้ที่ขี่มานำก็ได้เล่นเข้าป้าส่วนอีกหนึ่งคนเป็นโซเฟอร์ทางเจ้าหน้าที่สามารถจับตัวได้ชื่อว่าเท้าวือวื้ออายุ26ปีอาชีพค้าขายสันสัดลาส่วนเผ่ามง้งบานเกิดอยู่บานห้อมหยินเมืองต้นพิง่งแขวงโบกแก้วปัจจุบันยูบานสายเจริญเมืองห้วยสายแขวงบอกแก้วพร้อมทางกวดคนรถพบเห็นยาเสพติดประเภทเคตามินจจำนวน91ห่อน้ำ นำหนัก9 1กิโลกรัมซุกเสื่องอยู่ในรถและเครื่องติดตูจำนวนหนึ่งส่วนผู้เอาตัวรบหนีปัจจุบันทางเจ้าหน้าที่ปกสอสแขวงออแก้วพวมดำเนินการซืบสวนสอบสวนนำตัวเอาผู้เกี่ยวมาดำเนินคดีตามระเบียบกฎหมายและขยา,ายผลหากุ้มแกงต่อไปนักข้าปวปกสอสแขวขงออแกว้วรายงาน